ชีวิตเราจะดีได้ เราเริ่มต้นจากการที่ทั้งกินดีและก็อยู่ดี การที่จะอยู่ดีได้ เราต้องเริ่มต้นจากพื้นฐานของการที่เรามีร่างกายที่สมบูรณ์และแข็งแรง เรื่องของกิจกรรมทางกายเป็นตัวที่จะเข้ามาช่วยส่งเสริมให้พวกเรามีชีวิตและสุขภาวะที่ดี เราอยากจะดูแลตัวเองของเราไปนานๆ มีชีวิตที่มีสุขภาพดีอย่างยั่งยืน คนไทยเราไม่ค่อยได้พูดถึงการที่เรามีการเคลื่อนไหวร่างกาย มีกิจกรรมทางกายที่เพียงพอหรือเปล่านะครับ ด้วยเหตุนี้เองทางสสส ทางมหาวิทยาลัยมหิดล แล้วก็กระทรวงสาธารณสุข จึงได้มีการร่วมมือกันนะครับ ในการที่จะพยายามรวบรวมแล้วก็พัฒนาองค์ความรู้ เรื่องเกี่ยวกับการส่งเสริมให้คนไทยเรามีกิจกรรมทางกายที่เพียงพอ โดยใช้องค์ความรู้ที่มันเป็นประโยชน์ และมีความน่าเชื่อถือได้จริง ๆ นะครับ TPAC เป็นเหมือนศูนย์กลางครับในการที่จะชวนให้ภาคีต่างๆของสสส หรือภาคีที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องการส่งเสริมให้คนมีกิจกรรมทางกาย มีการเคลื่อนไหวร่างกาย มีการออกกำลังกายที่เพียงพอเนี่ยได้มามีพื้นที่ในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการทำงานร่วมกันนะครับ พวกเราเชื่อว่าการที่เรามีสังคมมีองค์กรดีๆ อย่างสสสนะครับจะช่วยเป็นพลังที่ทำให้คนไทยทุกคนหันมาเป็นพลังเช่นเดียวกันนะครับในการที่จะส่งเสริมสุขภาพ ส่งเสริมสังคมไทยของเราให้อยู่ดีและก็มีความสุขครับ